คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราลุยวางแผนกับ langrisser ไปยาวๆ คลิปนี้ แอดก็คงจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ยมาอยู่ที่เรนฟอร์สนะครับที่เรนฟอร์สตอนนี้ ไม่แบเบาะแล้วนะครับตอนนี้อัพมาจนถึงเลเวล70แล้วก็ คลาสก็เต็มแล้วนะครับโอ้ยยังไม่เต็มโทษที แอดว่าเมื่อวานนี้แอดว่าจะไปทำหลังไมค์ยังไม่ทำเลย ทหารก็โอเคนะครับนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ยังไม่มีเลยนะครับอุปกรณ์ยังไม่มีเลยเอาใส่เลยกัน ใส่อุปกรณ์เลยเนี่ยใส่ปุ่มเดียวเลยนะครับ นะครับ เนี่ยให้เกมเขาเลือกอัตโนมัติมาเลยนะครับก็ขึ้นจะเป็น 3,700 นะฮะ เรนฟอร์ส 3,700 ทีนี้เราไปดูว่า ต่อจากเมื่อวานนี้ เรนฟอร์สเข้าไปใน ดินแดนคู่หูนะครับแล้วก็ไปจัดการกับพลังคู่หู เมื่อคลิปที่แล้วเมื่อวานนี้นะครับ จนกระทั่งเรนฟอร์สขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยนี่ขึ้นมาอยู่แถวกลางๆแล้วนะครับเนี่ยแถวกลางๆแล้วนะ ก็เข้าไปดูครับ เนี่ยเมื่อวานนี้ เราเปิด ปลดล็อกด่าน พลังคู่หูไปแล้ว3ด่าน1 2 3นะครับวันนี้เราจะมาทดสอบด่านที่4นะครับด่านที่4ด่านที่4เนี่ยจะได้ไหมลองดูนะครับ ด่านที่4เนี่ย เสร็จสิ้นดาวเคราะห์เลือดแดงด้วยการช่วยเหลือของกีชารอบ กีชารอบเรามีไหมตัวละครกีชารอบ อ๋อไม่ใช่ครับ ตัวละครกีชารอบเราไปดูก่อนว่ามีไหมอ่ะ กีชารอบเนี่ยนะจะไม่มีนะครับไม่มีนะ ID นี้แอดไม่มีกีชารอบนะครับ ไม่มีกีชารอบก็แปลว่า ยังเปิดด่านที่4ไม่ได้ เมื่อเปิดด่านที่4ไม่ได้ก็ต้องไปดู ด่านที่5ด่านที่5อะไรเอ่ยด่านที่5นี่เสร็จสิ้นทำลายเกลียวด้วยการช่วยเหลือของซิกมาซิกมาก็ไม่มีแอดจำได้ ของแอดไม่มีซิกมานะครับเมื่อไม่มีตัวละครมาช่วย เราก็ต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับปล่อยไว้ก่อนแอดจะพามาดูนี่เลย นี่ พามาดูประตูแห่งโชคชะตาของ เรนฟอร์สเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยด่านหนึ่งยังไม่ผ่านเลยเราลุยเลยเพื่อที่ทำชื่อที่จะได้อัพเรนฟอร์สให้เป็น5ดาว6ดาวได้นะครับก็ไม่กวาดล้างนะเข้าไปโจมตี ไล่แต่ด่านหนึ่งเลย นี่ พลังคู่หูนั้นติ๊กไว้ก่อนนะครับติ๊กไว้ก่อนเพราะเราไม่มีตัวละครมาช่วย ลุยเลย auto ด้วยด่านหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหา นะเพื่อ save เวลาลุยได้เลย นี่เลย อ้าวนี่เลย ไอ้ตัวละครเมื่อกี้ชื่ออะไรอ่ะ ไม่ค่อยคุ้นนะ น่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่าหรือเป็นฝ่ายของจักรวรรดิ เฮ้ย อ้าว เพื่อนเราที่มาช่วยเสร็จไปแล้วหนึ่ง เหลือแต่เรนฟอร์สครับเรนฟอร์สก็พลังก็ยังไม่เท่าไหร่เลย ถ้าอย่างนี้ รอบนี้จะผ่านไหมเนี่ยไปมาว่ามัน ตัวละครอื่นๆเนี่ยมันผ่านได้ง่ายๆเลยฉิวๆแต่ว่า มาถึงเรนฟอร์สเนี่ยเจอจะกลายเป็นไม่ผ่านซะหรือไง จะให้เราต้องมาล้างตาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เอาละ จะได้3ดาวไหม skip เลยครับ ถ้าไม่ได้3ดาวเสร็จเลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถที่จะนั่นไงไม่ได้3ดาว นี่ skip ไปนะครับเราไม่สามารถที่จะไป กวาดล้างได้นั่นเอง โอเค เอ้า ไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเราเริ่มมาเราโจมตีไปแล้วเนี่ยเราจะมาซ้ำไม่ได้นะครับซ้ำไม่ได้ต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วถึงจะมาซ้ำเอาไปด่าน2เลยแล้วกัน โจมตีด่าน2เลยนะครับเนี่ยตัวละครบางตัวก็ง่ายๆอย่างของไอเซลกาดิสเนี่ยฉลุยเลยนะฮะ6ด่านเนี่ยรวดเดียวเลย แต่มาเรนฟอร์สนี่กลับหินนะฮะเนี่ย โอ้โหเนี่ยแต่ละตัวละครเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อุ้ยแล้วเรนฟอร์สคนเดียวด้วยเหรอไม่มีใครช่วยเลยเหรอ เฮ้ย โหดไปหน่อยไหมเนี่ยของเรนฟอร์สเนี่ยนะฮะเนี่ยแต่ตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยสภาพ ภูมิประเทศไม่เหมือนกันโอ้ยต้องพาเรนฟอร์สหนีไป ต้องพาเรนฟอร์สไปที่ทิศทางที่หนีให้ได้ โอ้เรนฟอร์สต้องผ่านมานี้ให้ได้ตายแล้ว แล้วเราจะพาเรนฟอร์สไปทางไหนอะ ไปทางนี้ดีไหมทางนี้โดนลุม3ไปทางนี้ไปติดด้านบน โอ้ไปนี้ที่ไหนอะเอาไปด้านบนแล้วกัน โอ้เรนฟอร์สจะพาด้านไปได้ไหมเนี่ย ทีแรกแอดว่าจะไม่ทำ คลิป อัปเกรดตัวละครตั้งแต่เลเวล1ขึ้นไปเนี่ยเพราะว่ามันน่าจะคล้ายๆกันไปไปมามาถึงเรนฟอร์สนี่กลับไม่เหมือน เนี่ยความยากง่ายไม่เหมือนกันแล้วก็ สภาพสมรภูมิก็ไม่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้เรนฟอร์สต้องหาทางหนี ไปที่จุดนัดพบให้ได้ เอาเรนฟอร์สเดินได้2รอบ เอาละลองดูครับ ลองดู ส่วนด่าน1เนี่ยเดี๋ยวหลังไมค์แอดต้องมาแก้2ดาวให้ได้ นะไม่งั้นจะไม่สามารถที่จะไป จัดการเก็บไอ้การ์ดความทรงจำของเรนฟอร์สได้รายวันนะ โอเค เรนฟอร์สลุยขึ้นหน้าไป หาเป้าหมายโอ้โห อีกไกลเลยนะ โอ้โห แต่ว่าข้าศึกเขาไม่เดินนะ ข้าศึกเขาไม่เดิน โอ้ยอีกหน่อยเดียวเอง ข้าศึกเขาไม่เดินครับเขาอยู่กับที่ โอเคก็น่าจะพอได้อยู่นะ ข้าศึกเขาไม่เดินเขาเริ่มเดินแล้วข้าศึกเขาเริ่มเดินแล้ว เข้ามาใกล้เขาเขาเริ่มเดินโอเคให้อย่างนี้ น่าจะผ่านได้ครับข้าศึกเยอะก็จริง หนีเลยไปถึงจุดนัดพบแล้วเรนฟอร์สสามารถที่จะ ฝ่าวงล้อมของจากกองทัพจักรวรรดิออกมาได้นะ นี่ผ่าน3ดาว โอเค โอเคลองดูด่านที่3สิ เรนฟอร์สจะเป็นยังไงด่านที่3ด่านที่3ไปเลยเพื่อประหยัดเวลามีทั้งหมด5ด่านใช่ไหมเนี่ยมี5ด่านด่าน3เลยครับเรนฟอร์ส ไปเลย เอา3ด่านพอนะครับเอา3ด่านพอด่านนี้จะเป็นด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ เหลือด่าน4กับด่าน5เป็นคลิปหน้านะ อันนี้ให้เอาตัวละครเข้ามาช่วยได้2ก็ขอเอาเป็นฮิลดาเข้ามาแทนหอกนะครับ ฮิลดาเข้ามาแทนหอกแต่ว่าเรดินนี่ก็โอเคนะเรดินเป็นพาลาดินเอาละ ไปเลย งานนี้จะ auto ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยล้มชนะ ล้มชนะ เฮ้ยถ้างั้นไม่ auto ดีกว่า ขอใช้ manual ดีกว่านะครับวางแผนเองเพราะว่ามันจะได้ save เวลาเพราะถ้าเป็น auto เนี่ยตัวละครเนี่ยเขาจะไปจัดการกับ
あら、
ศัตรูทุกตัวใน map
殺せばいいのよ。
ในภูมิประเทศนี้ให้หมด นะแต่นี่เราไม่จำเป็นแล้ว ถ้าให้ล้มตัวละครตัวบอสแล้วชนะเนี่ยเดี๋ยวเรามุ่งไปล้มบอสอย่างเดียวเลย นะตัวละครเล็กๆน้อยๆลูกกระจอกนี่เราไม่สนใจเลย มุ่งไปล้มบอสอย่างเดียวเลยครับ ไปเลย
あら、殺せばいいのよ。
ไปล้มบอสกันดีกว่า ส่วนลูกสมุนเนี่ยให้เขาตามมาเองนะครับให้เขาตามมาเอง นี่ใช้แบบนี้ อ้าว เฮ้ยอันนี้ใช้เวท เอาละ
私に命令かしら？
ไปเลยฮิลดา ไปเลย ไปไม่ได้ตัวหนึ่งตัวละครเราใครอ่ะ ใครเรนฟอร์สเปล่าที่ติดไม่ใช่ เฮ้ยหรือไงไม่ใช่ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่เรนฟอร์สนะครับไม่ใช่เรนฟอร์ส ที่ติดมึนงงอยู่เมื่อสักครู่นี้